ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็อยู่โรงงานผลิตตู้ครับช่วงนี้ครับเข้าพรรษาครับก็ชอบจะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นมาครับผมครับตู้เนี้ยเขาเรียกว่าตู้กลาง 10 นิ้วของผมครับออกแบบใหม่ล่าสุดครับผมครับถึงจะเป็น 10 นิ้ว แต่ผมก็ใส่สไตล์ horn load ครับผมครับแล้วก็ 10 นิ้วดีกว่า 12 นิ้วอย่างไงครับหนึ่งละดอกมันเล็กกว่าครับผมครับดอกเล็กแล้วอะไรเกิดขึ้นครับความละเอียดของเสียงเนี่ยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับในเสียงตัวนี้ครับผมครับเสียงดีแล้วปุ๊บต้องการความแรงอีกแหละความแรงผมก็ใส่สไตล์ horn load เข้ามาเลยเพื่อเพิ่มความแรงในระบบเสียงให้ใหญ่และแรงมากขึ้นนั่นเองครับตู้นี้ก็ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษจากตู้ระเบียบตัวที่ใช้ของปีนี้มาครับผมครับมาใส่ในตัวนี้ครับผมครับข้างหน้าก็เป็นแหลมตระกูลคอมบีซีอยู่ข้างหน้า 2 ตูดนะครับสำหรับเสียงแหลมข้างหน้าครับผมครับด้านข้างครับด้านข้างก็จะมีหูจับครับรุ่นนี้ก็คือครับ A102H ครับผมก็คือ 10 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ horn load นั่นเองครับด้านข้างก็มีชุดแขน หูจับอะไรครบทุกอย่างครับมาดูการดีไซน์ข้างหลังครับนี่ครับข้างหลังก็จะดูแบบเท่ๆโหดๆสักหน่อยครับผมครับเพื่อเพิ่มสีสันให้งานตู้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับจะมีโค้งมุมตรงนี้ซิลิคอนเสียบตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ของเรานะครับผมครับเห็นครับต้องใส่ดอกก็มีความพิเศษหลายอย่างครับผมครับเช่นเราก็เจาะแค่รูกลางรูเดียวครับดอกก็สามารถ ไปซ้ายไปขวาได้ครับผมครับทำไมดอกถึงอยู่แบบนี้ครับทุกคนต้องเข้าใจว่ายิ่งดอกชิดกันมากเท่าไหร่ ยิ่งแตกความถี่ได้สูงมากขึ้นเท่านั้นครับผมอย่าง 10 นิ้วเนี่ยดอกขนาดเนี้ยผมวัดความห่างขนาดนี้ก็น่าจะตัดได้ประมาณ 1,400 1,500 ครับผมครับเพื่อไปเข้ากับเสียงแหลมของเรานั่นเองครับผมครับจุดนี้ตรงนี้ครับที่ว่างเนี่ยเราก็จะใส่เฟสปลั๊กเข้าไปนะครับผมเพื่อให้ดอกทำงานตามปกติของเขาที่เขาถนัดครับผมแล้วก็สูตร 10 นิ้วเนี่ยมีคนเรียกร้องมามากครับผมว่าจะได้กลาง 10 นิ้วครับปีนี้ก็จะมี 12 นิ้วที่เป็นสไตล์ใบนี้ครับผมครับเพื่อลดราคาลงมาอีกให้คนสามารถจับต้องได้ว่าเป็น 12 นิ้ว 10 นิ้ว 8 นิ้วครับผมรอชมกันตู้สไตล์เนี้ยจะมาแน่นอนสำหรับของเอกซาวครับผมครับแล้วพวกนี้ก็เริ่มผลิตแล้วครับถ้าใดลูกค้าที่สนใจก็สามารถจองไอ้บินไว้เลยครับผมตู้นี้เปิดง่ายครับสายตู้เส้นเดียวก็สามารถดังเลยเพราะว่าในตู้ผมจะทำ network มาให้ด้วยนะครับผมถือว่าง่ายมากในการใช้งานนะครับผมครับตอนนี้งานตู้ก็เริ่มผลิตแล้ว 12 ใบนะครับผมครับงานทุกอย่างเห็นไหมครับเป็นปุ๊กทุกตัวครับไม่ว่าเป็นขันดอกครับผมครับยืด horn load อย่างเงี้ยการขันดอกถือว่าสำคัญมากนะครับผมครับที่ผมเน้นใส่ปุ๊กพวกเนี้ยเพราะว่าลูกค้าจะได้เอาดอกให้ตรงเป้ามากที่สุดครับผมครับไม่ให้ดอกเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยคือหนึ่งส่วนที่สำคัญมากในการใส่ตรงนี้ครับผมครับ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ชุดแขนไหมครับเราก็ฝังปุ๊กครบทุกอย่างเพื่อความมาตรฐานของงานเยอะมากขึ้นครับผมครับแต่ราคาทุกคนจับต้องได้แน่นอนครับผมครับ10 นิ้วข้อดีเห็นไหมครับนี่ จะใหญ่กว่าตู้เดียวนิดเดียวครับผมเราสามารถยกไปคนเดียวได้ครับแลกมาด้วยกับเสียงที่ดี แล้วก็คุณภาพเสียงที่จัดพร้อมด้วยใส่สไตล์ horn load แล้วก็ได้เสียงที่ส่งไกลมาในใบเดียวกันครับผมโอเคครับฝากไว้สำหรับกลาง 10 นิ้วเอกซาวด์เร็วๆนี้ครับผม